มันจะมีกลิ่นของมันโดยเฉพาะนะหางวัวเนี่ย
เอาละเอามาเนี้ยเอาเพื่อมันเย็นมันดีกว่านะ
โอ้ว้าว
โอ้โหมา
สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้มาเจอกันที่บ้านชมทุ่งนะครับหลังจากเราเข้าไปป่าไผ่หลายวันนะ วันนี้ไม่ได้เข้าไปครับแต่ก็ได้ของเด็ดมาเหมือนเดิมดู อะไรครับเนี่ย มาเดี๋ยวไปดูพร้อมกับพ่อครับ พ่อก่อไฟรอทำอะไรอยู่นะ พ่อ ทำอะไร ฟืนเหรอเตรียมฟืนเหรอ
ขึ้นนะ
อันนี้เป็นไม้เก่าเราเนาะ
ไม่เก่า
เอาไว้ทำฟืนเลย นี่ ของเด็ด
ยังน่ะ
มาดู
ฮะ
มันไม่ค่อยใหญ่อะอันนี้2ชิ้นนะเนี่ย
หางยังหางหมูกะ
หางวัวเนี่ย
อ๋อหางหมู
หางวัวแต่มันไม่ค่อยใหญ่ก็เขาต้มเรียบร้อย เผาแล้วก็ต้มเรียบร้อย
โอ้
เห็นเขาวางขายผมก็ซื้อมา
ช่วงในช่วงหน้าหนาวบนเผาเงี้ยบนดอยเกียงกลางนู้นมันคือง่ายรู้ป่ะเผา
เหรอ เอาหนังเนี่ยเหรอทำเอาหางเนี่ยเนาะ
หนังเลยกะ ขอต้มซะด้วยเนี่ยประมาณมาขบไปเนี่ยขบสองขบเนี่ย
จริงเหรอ ขวบเหรอขวบนี่เหมือน
ปีสองปีนะกะ
เด็กเลย
โอ้วันนั้นก็โปละมาเนี่ย
วันนี้เราไม่ได้เข้าป่าไผ่เนาะเข้ามาหลายวันละก็เดี๋ยววันสองวันเดี๋ยวค่อยไปทำต่อ
ไม่เข้า นะกะ
ยังรื้อไม่เสร็จเลยครับกระท่อมป่าไผ่แล้วนะ
นี่นะ
แล้วจะทำอะไรดีเนี่ย
อันเนี้ย
หางวัว
หางวัวนี่
หางวัวเล็ก
เขาต้มเสียบบ่
ต้มแซ่บเหรอ ได้ต้มแซ่บผมไม่เคยทำนานแล้วนะ
เขาต้มเสียบบ่
ต้มเนาะ
ต้มกะ
ต้มแซ่บแบบ
ต้มใส่ข่าใส่มากุดจักไข่ต้ม
ใส่มะนาวหน่อย
ใส่มะนาว
ต้มแซ่บนี่เผ็ดใส่พริกจีด้วยโอ้โหไอ้อะไรนะผักชี
ใส่หน่อย นะกะ เอา ผักชีพลังอ่ะ
เอ้ย
ผักชีพลังใส่หน่อย
ซดน้ำแบบสุดยอดเลย
ผักชีพลังแล้วก็พริกแห้งมา ยาหางยางไผ่เห็ดให้หอมๆถึงใหม่หน่อยหน่อยพริกนะ
ใช่
เอา
เดี๋ยวเราหาเครื่องหาอะไร
มา
ต้มหางวัวครับวันนี้
หางวัววันนี้เอาง่ายๆเอาง่ายของอร่อย
เตรียมเครื่องไว้บางส่วนแล้วครับเดี๋ยวจะหั่น พ่อจะต้มน้ำออกไอ้อะไรนะต้มน้ำทิ้งสักน้ำ
ดูให้หน่อยกันได้หน่อยกัน
มันล้างเมือกล้างอะไรเอาก่อน
ได้หน่อย
ต้มแล้วก็ล้าง ไม่ค่อยใหญ่เนาะ
มองละ
โอ้นี่เขาต้มสุกแล้วครับ มันจะมีกลิ่นของมันโดยเฉพาะนะหางวัวเนี่ย
นี่แหละไม่กลิ่นของมันนะ
หอมดีครับ
อุ้ยอุ้ย
โอ้ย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 ไม่ตาย
อุ้ย
เก็บไปล้างสักหน่อย
โอ้สองหางก็นักเนอะ นี่ นะตรงนี้หน่อย ถ้าลงเกียงแล้ววันนี้
ต้มนี้ให้เดือดกัน
นี่ตรงนี้หน่อยอะ
มาระหว่างนี้ก็เตรียมเครื่องเตรียมอะไรกันไว้ครับเครื่องเราครับมีอะไรบ้างพ่อแนะนำหน่อยแนะนำเครื่องหน่อย
เครื่องอ่ะเกลือชูรสข่าหอมแดงหอมขาวขมิ้นพริกสดพริกแห้งพริกแห้งจีใช่นะ
พริกแห้ง พริกแห้งนี่เดี๋ยวจี่แล้วก็แบบบีบใส่เลยเนาะ
มะกรูดมะนาวตะไคร้แล้วก็นี่ผักชีฝรั่งหัวหอมผักป้อมนี่แหละ
ต้นหอมผักชีแค่นี้นะครับ
นี่แหละ นี่ทางเดี๋ยวนี้ลองพิมพ์น้ำออกนะ
เอาน้ำออกเนาะเปลี่ยนน้ำครับ
พิมพ์น้ำไปหน่อย
เอาต้มน้ำทิ้งสักน้ำหนึ่ง
นี่ได้ละมาพิมพ์น้ำออกก่อน
เดี๋ยวมันจะยางๆนะ โอ้นี่ก็มันนี่เนี่ย เทน้ำทิ้งสักรอบหนึ่งกัน
โอ้มันกะ เรียบร้อยละ ใส่วุ้นเกี้ยงละนี่
นี่มีน้ำซุปต้มจริงนะครับตอนนี้ไม่เอาทิ้งละ
ซุปมา นี่ครับหอมขาวหอมเหลืองมีนครับใส่เลยกัน
เครื่องที่เตรียมไว้ใส่เลย
นี่
พริก
พริกมะกรูดนี่ลงไปใส่ขาหั่นก่อน
ขานี่เป็นขาหยวกนะ มันจะ กินได้เนาะ
นี่เลย นั่นเป็นขายกนะ
หอมๆเลย
จะไข่ใส่ลงไปมาปรุงตรงนี้เกลือนะครับผงชูรส นี่ ปิดปากก่อนนะครับพัดต้มเปื่อยๆก่อนนะเราใส่พริกแห้งกับมะนาวนะ
เดี๋ยวค่อยเพิ่มความเปรี้ยว
แล้วก็ผักชีฝรั่ง
ครับ
นั่นแหละเอาเปื่อย
เครื่องหอมเดี๋ยวทีหลังครับ นี่ก็ไฟทำงานไป
ไปทำงาน เมื่อเราทำในกินหางวัวนี่นะ
ใกล้ได้แล้วครับระหว่างนี้ก็เดี๋ยวเสียบ
ใกล้ละใกล้ละ เอานะ
กุ้งแห้งก่อน
เอากุ้งก่อน
กุ้งแห้งเสียบไม้
เวลาเขาเสียบกุ้งแห้งนะเขาต้องเอาไหม้หน่อยเนอะ
หมายถึงอะไร
ถ้าเขากินมันไม่หอมดี
อ๋อถ้าเราไปย่างใช่ไหม
เท้าย่างนะ
ถ้าเราย่างพริกต้องให้มีกลิ่นมีไหม้เนาะมันจะมีกลิ่น
นั่นแหละ
มันจะหอมครับ
หอมดีนะ
พริกแห้งหอมๆเสียงนะเสียงไอ้หางวัวแล้วก็บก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 เลย
ไปเที่ยง ปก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 แล้ว
มาลอยสักหน่อยครับ
จีไปก่อนจีกุ้งแห้งก่อน กุ้งแห้งกุ้งแห้งนี่ ครับพอย่างนี้นะมันหอมนะกินนะ นี่ โอ้นี่
โอ้ความสดทุ่งเลย
ทำเลยทำเลยทำเลย เอาละเอามาเนี้ยเอาเพื่อมันเย็นมันกรอบนะ
กลิ่นออกมาเลยอะหอมๆเลย
ไว้นี่ก่อน กินออก
ได้เวลา
กินออกแล้วนะเอาละ
ของอร่อยปึ๊บ
ตึง โอ้โห
อุ้ย โอ้ผมว่าเปลี่ยนแล้วเหรอพ่อ
ได้ละได้ละ
อันนี้คือน้ำแห้งไป2 รอบนะคุณผู้ชม
สองรอบสามรอบปวดละ
เราเพิ่มน้ำแต่ไม่ถ่ายเฉยๆนะ
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ซับอยู่ได้ประมาณนี้
ได้ไหม ถ้าไหนได้ก็คือได้นะ
ได้ละ
ได้เนาะ
เอาเลย
มาเดี๋ยวมาเพิ่มความเปรี้ยวกันครับ
โอ้เอาละของอร่อยวันนี้หางวัวหางวัวมา
มา
เอาละครับ
ทีเด็ดเลยครับ
โอ้โห
พริกจีพริกแห้งจีนะ ปึ๊บ โอ้ว้าว
โอ้ โหนี่
ความเปรี้ยวความเปรี้ยว มันต้องเปรี้ยวเผ็ดหอมครับ
โอ้โห
ตามด้วยต้นหอมผักชี เราจะปิดท้ายด้วยผักชีฝรั่ง
นั่นแหละผักชีฝรั่งพริกไทยนะ
นี่ครับขาดไม่ได้ครับผม ผักชีฝรั่งปิดท้ายหอมๆว้าวเด็ดแน่นอนครับ
หมวกกำเลียวกันเนี่ยโอ้โห
โอ้ย ปิดท้ายเลยอ่ะ
หอมขนาดละ
มันหอมคุณผู้ชม
หอมพริกหอมใบผักชีเลื่อยเนี่ยผักชีฝรั่งเนี่ย เอาละครับเอาละเอาละเอาละมา
เรียบร้อยมาครับ
มา
หนึ่งถ้วยน่าจะได้อยู่นะ
ไหนกัน
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
โอ้โห
ไปหนึ่งถ้วย
กันนี่ เหมาะเหมาะ
ต้มส้มหางวัวสุดป่าไผ่ครับ
นี่ครับมาครับผมมาไปด้วยกันมาเลย
ไป จัดเลยเพราะคำแรกครับ
โอ้ โหหอมขนาดละมา
กินนะ
โอ้
มานี่โคนหางอะเนี่ย
มาครับนี่
แรกคำแรก เฮ้ยโอ้ยเปื่อยแล้วเนี่ย ต้มส้มหางวัว ไว้ลองน้ำลองน้ำ
อี้ก่าเหมาะขนาด
อี้ก่าเหมาะขนาด
อี้ก่าเหมาะขนาด สุดยอดเด้อ มันหอมพี่ที่เขาจีแล้วก็มัน กลิ่นหางโบเนี่ยมันเหมือนกลิ่นเนื้อนะมันเป็นอย่างนะ โอ้โห นุ่มดี
นุ่มเนาะ ลุ้นอยู่ลุ้นอยู่แต่พ่อเห็นพ่อกัดนี่ก็คือนุ่มอยู่
นุ่ม นะ
นะน้ำน่าจะเปรี้ยวหอม
เปรี้ยวจับมือเลยอ่ะ
สะใจ
สุดยอดเลย นี่หนังเลยนะ
อันนี้มันเป็นวัวน่าจะไม่ค่อยใหญ่ดูก็ไม่ค่อยไม่เหนียวอะไรหนังกรึบยังเคี้ยวได้
เนื้อน่ะมันสุดยอดเลยอ่ะ เมื่อน้ำได้กินนะอย่าเหมาะเหมาะ
มีน้ำนี่แหละ
เนี่ย เขาหยิบน้ำสุดยอดเลยอ่ะ หอมดี
แต่ดูเนื้อมันยังไม่ค่อยหลุดจากกระดูกนะเนี่ย
น้ำหน่อยอยู่ไม่ค่อยกินละ
แต่ไม่เหนียวเนาะ
ไม่เหนียวมันกรึบๆมันละ
มันน่าจะวัวมันไม่ค่อยแก่ด้วยแหละเพราะหางไม่ได้ใหญ่มากนะ สีน้ำซุปดิเข้มข้นมาก มาจะไปนั่งกินได้แล้วไม่ไหวละ
โอดเข้ามา
ได้ไหม เฮ้ยหนังยังหนึบๆเลยเนี่ย เนาะยังมีความหนึบๆหน่อยๆ
อีกคำเรียกละ เนื้อเป็นเช่นนี้นะ
ครับ เนี่ย
เนื้อหางมันเนี่ย
โอ้ย มาไม่ไหวแล้วครับนั่งกินได้แล้ว
มา
มาครับ
ผมแซ่บหางหมู
ลองน้ำซุปก่อนดูสีมัน
ลองเลย
อืม
เหมาะ
มันเปรี้ยวกำลังดีนะหอมอ่ะ
เปรี้ยวใส่จำหน่ายไหม
เหมือนพ่อบอกมีกลิ่นพริกจีแล้วก็กลิ่นหางวัว
นั่นแหละ กินพริกจีกินหางหมูกินผัก ผักชีพลัง
เหมาะ ขอลองเนี่ย
ลอง
ดูพอไม่เหนียวนะ เหนียว
สุดยอดเลย
ผมว่ามันเกี่ยวกับวัวเนี่ย ถ้าวัวมันแก่เหนียว
ลองตั้งมือหน่อยอ่ะ
อันนี้สองน้ำ เหลือไม่นานแป๊บเดียว
เนี่ยมัน นี่เป็นสองหาง
ความเปรี้ยวกำลังดี
กินเหมือนก๋วยเตี๋ยวเนี่ย
มากินมะกอนั่นไง
ช่วงไรกล้วยมันแค่แบบ แล้วก็
สองตัว
มันจังหวัด
อยู่ ข้างหน้ากระท่อมอยู่ข้างหน้าบ้านชมรมมากิน บางที่เขาจับนะ เอาไปแข่งไปอะไรมั้ย
ออกมาละ มันถึงไปไหนถึงนั่นอ่ะ มีกี่เหรอ มีกระรอกแค่2-3 ตัวก่อน เจ้ามาว่ากิน เนื้อหางนี่ มันหวานนี่นะ ไม่ปลาเขาชื่อว่าแฮมเนอะ ไปแก่งกระล่างนะ หนาวอ่ะ
กระด้างหางวัว ตอนเช้าหนาว กลางวันร้อนแดดมันร้อน
บินแล้วนะอากาศเนี่ยมวยขนาดอะ ปีนั้นตีหนาอะไรเนาะเดือนกะ
นี่ตัวใหญ่นะฮะ
นะ
น่ะ
เนาะว่า
อยู่บนตองเหลืองๆ
ไปใหญ่มักง่ายกะมักไกกะ
ขน
ใหญ่ละ นกจิต
ขนมันให้เห็นไหม
เนื้อหางกับเนื้อแกมาเชียนแค่เจ้ากัน มันเชียนเป็นเชียนนะ
ครับ
นี่ เขาตัวมาพักหลังเนาะ
ครับ
ถามอะไรแต่ชั่วโมงหนึ่ง
แข็ง ไงพ่อ
เฮ้ยเอาอันไหนมา
นี่ เนี่ย เนี่ยกับกระเดื่อง
เปื่อยอะไร
เว้ย กินไม่เยอะครับคนละหาง
เริ่มเพลละ เอาป่ะพอแล้วพี่ไทยเนี่ย อย่างเงี้ย ไหนครับ เหมือนเต้ละ
หมดแล้ว
นี่ออกเลยขนาดนี้นะตัวไหนอะไรเป็นหนุ่มน้อยเลย ชุดนั้น ปิดท้ายแล้วครับนี่
หนังมันเหนียวไม่เหมือนกันนะ
เหมือน
อีกตัวรู้สึกเหนียวกว่า เนื้อเป็นเส้นที่พ่อบอกมันเส้นใหญ่นะ
นี่แกมอย่างนั้นนี่แกมนะ เหรอสุดยอด
อิ่มพอดี
ไปป่านนั่นแต่ละมาแหม
เมนูใหม่
กะลังเมนูใหม่กะ
กะล่างบอกไปแล้ว <laughs> พ่ออยากมาทำเมนูอะไรพ่อ
เอาขึ้นก่อนกำไรมาเถอะเนาะ
<laughs> ที่บอกว่าแกงกระด้าง
อะไรมาป่ะ
ดีนะเราต้มน้ำทิ้งรอบหนึ่งอ่ะ น้ำมันยางกว่านี้
ยาง พอน้ำตูมชักน้ำออกที่นะปรุงใหม่ เอาละครับได้ละวันนี้ ถึงตีเลยหางบัว
แล้วพ่อปิดคลิปหน่อยวันนี้ ขอบคุณ
สวัสดีครับขอบคุณ พี่ละ
โอเควันนี้ก็มานี้นะพ่อนะ ขอบคุณสำหรับการรับชมผมฝากให้พ่อฝากกดไลค์กดแชร์หน่อย อะไร
เอา
ยังไงก็ได้พูดเลย
อะไร
ให้กดไลค์กดแชร์อย่างเงี้ยพูดสไตล์พ่อเลย
อ๋อ ขอบคุณครับ ถ้า ผม
เอาไงก็ได้ โอเค วันนี้ก็ประมาณนี้ครับ
ตอนผัดตอนมันอากะ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะครับผม
ครับครับ
ไปแล้วครับ สวัสดีครับ
ครับ ขอขอบคุณทุกๆ ท่านนะครับ ขอกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผม ขอขอบคุณทุกท่านครับ วันนี้ครับ ต้มหางวัวนะครับ อร่อยอี้ก่าครับ
เหมาะ
เหมาะขนาด
ไอ้เครื่องที่มันเนี่ย หัวหอมอะไรมันละลายมันหวานเนาะ
หวาน